พี่ทูลค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจทำกฤษณาใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าประทับใจสินค้าของกฤษณาทุกตัวค่ะเพราะตัวเองเป็นมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกือบทุกอย่าง
ครับ
เป็นภูมิแพ้ เป็น เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นเป็นทุกอย่างอะเป็นใบทอง
ครับ ครับ
แล้วพอได้มาทานหอมกฤษณาเมื่อก่อนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนอนไม่หลับ แล้วก็คันตามเนื้อตามตัว แล้วก็ เอ่อเป็นโรคกระเพาะอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ แต่พอได้มาทานตัวนี้ตลอดระยะเวลาที่เข้ามาเกือบเกือบจะสองปีแล้ว ก็ไม่เคยไปทานยาหมอ ไม่เคยไปหาคุณหมอเลย ไม่เคยเป็นไข้หวัดไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าร่างกายมันมันจะแข็งแรงแล้วก็ไม่เหนื่อย แล้วก็ที่สำคัญคือภูมิใจมากว่า เมื่อก่อนเราจะอายุมาก เราจะมีริ้วรอย
ครับ
แล้วก็มีสิว มีมีฝ้าแล้วก็มีริ้วรอยเยอะ แต่พอทานไปทานมานะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอายุน้อยลง คือ
ครับ
คือว่าเป็นเด็กขึ้นก็เลยภูมิใจก็เลยมั่นใจตรงนี้
อ่าโอเคครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มั่นใจเพราะว่าชอบแผน
จริงใจน่าดูเลย
สวยไหมล่ะ แล้วก็
จะจะถ่ายวิดีโอสอง
ที่ชอบเรื่อง ที่ประทับใจคือว่าชอบเรื่องความเป็นของไม้กฤษณา เพราะว่ามันเป็นวัตถุมงคลแล้วก็มันเป็นสมบัติของชาติเราก็เลยภูมิใจตรงนี้
ครับ ครับ
คือเราคิดว่าเราเป็นคนที่เป็นคนดีเราถึงได้มาเจอสิ่งที่ดีๆ และอีกอย่างหนึ่งได้มาเจอท่านประธานก็แล้วก็ท่านประธานทั้งสองท่านนะคะ
โอเคครับ
ท่านเป็นคนดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราเข้ามาแล้วเรารู้สึกอบอุ่น มันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
โอเคสำคัญ
แผนการตลาดมันมันโดนใจมากเลยค่ะ
เอาแผนการตลาด ครับโอเคครับโดนใจมากสุดยอดครับปรบมือพี่ทูลด้วยโอเค